โอ้ ลูก โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา
เอาตัวเล็กลงมาก่อน
ปลอดภัยแล้วลูก ปลอดภัยแล้ว มา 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 เอาเด็กไปก่อน เด็กกับแม่ไปก่อน
เอาเด็กกับแม่ไปก่อน
อยู่หัวเลย เข้าหัวเลย เข้าหัวเลย เฮ้ย นอกอาหาร
ดึงหัวเชือก หัวไปอยู่หัว
เราพยายามแล้วพยายามอีกครับ
พยายามมาก
อะไรที่เราไปช่วยได้เราไปช่วยแน่นอนครับ แต่ว่าตอนทุกวันตอนเนี้ย เวลาเนี้ยก็คือเราพยายามเต็มที่แล้ว ถ้าพื้นที่ไหนยังไม่ถึงแสดงว่าน้ำเชี่ยวจริง ๆ แล้วก็ตรงนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับใช้ความระมัดระวังในการที่จะขึ้นที่สูงนะครับ
นี่อย่างที่เราหรือยังบนหมดยัง
หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว
ไป
เอาหัว หัวไป
เด็กไม่กี่เดือนนะครับ เนี่ยดูระดับน้ำตรงเนี้ยไม่ค่อยเชี่ยวเท่าไหร่นะครับ ที่ศูนย์มีข้าวนะ ไปไหม หรือว่าอยู่บ้านญาตินี่เนาะ
โอเคค่ะ
รอฟ้าเปิดอีกนิดนึงนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะที่ช่วย
ครับผม ครับผม